สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะสวัสดี
ทั้งช่องป้าต่อยแล้วก็ช่องมาวิน Channel นะครับ
ค่ะ
วันนี้
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชม ทั้งสองช่องก็มาตามต่อขอโชคลาภกับ พญาจิ้งจกสองหางนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วเข้านะครับ เข้าเลขธูปสามตัวตรงๆนะครับหกเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชม แตกเปี้ยงเลยนะครับชาวบ้าน เฮสนั่นเลยนะครับถูกกัน ยกบ้านเลยนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
แล้วก็งวดนี้บ่าวแพ็ค ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้ถ่ายด้วยนะครับ บ่าวแพ็คเพิ่นกลับไป ทำงานที่อุบลแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภกับ จิ้งจกสองหาง ของงวดวันที่
หนึ่งมิถุนา
หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
แต่ว่านี่วิน
จิ้ง
ทะเบียนรถครูแพ็คเห็นบ่เลขฝัน
เออนะครับท่านผู้ชม
เออ
งวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงมีมีสองคลิปนะครับ
แม่นค่ะ
คลิปของป้าต่อยที่ฝันนะครับ ที่ป้าต่อยมาแก้ความฝันให้ฟัง ที่เป็นฝันว่าอ่า เห็นเต่าเข้าบ้านเห็นเต่าเข้าบ้าน
ฝันเห็นยาย
ที่ว่าเห็นย่ายนะบอกเอาเอาใจต่อยบอกเบิ้งกันนะอืม
แม่นฝันเห็นยาย ไอ้ความฝันของป้าต๋อยเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไอ้ฝันเห็นยายนั่งรอท่าใส่บาตร
อืม
อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ ทีนี้ไอ้ก็มีเต่าเข้าบ้าน เต่าใหญ่ตัวหนึ่ง บ้านเลขที่สิบเจ็ด แต่ว่าก็บ่เข้าเนาะ บัดทีนี้ บ่าวแพ็คน่ะขี่รถบ่รู้ว่าขี่รถมาจากไสสิเข้าบ้านบีบแตรเสียงดังเลย
อืม
ยายเลยว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้ามา ให้ยายใส่บาตรก่อน จอดไว้ข้างนอกก่อน
อืม
ยายว่าจั่งซี้
อืม
แล้วก็ถ้ามาเอาเต่าไปปล่อยนำ ยายเพิ่นว่า
อืม เสียงยังดัง
บ่รู้เด้อบัดนี้
เสียงยายตุยบ่
อืม
อืม
บ่แน่เด้อนั่นน่ะ
แล้วที่นี่ไปไหนยายต่อย
ทีนี้ ก็มั่นใจเนาะ มั่นใจ อั่น ว่าเลขต้องเข้า เพราะว่าเต่าเข้าบ้าน ครูแพ็คก็สิขี่รถเข้าบ้าน
อืม
ทะเบียนรถครูแพ็คน่ะ หกหกเก้าศูนย์
เข้าสามตัวเลยตอนนี้
แม่นค่ะ เข้าสามตัว
เข้าสามตัวนะครับหกเก้าศูนย์
ได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
นะครับ ก็ถือว่าป้าต่อยเพิ่น ฝันกับโอเคนะครับท่านผู้ชมเข้าสามตัว กับชาวบ้านก็ถือนำกันหลายคนเนาะครับ
แม่น
เพิ่นได้โชคได้ลาภนำนะครับ
ผู้ใดเพิ่นก็มาถามเนาะว่างวดนี้ฝันบ่
อืม อืม
ก็ฝันก็เว้าความฝันให้เพิ่นฟัง เพิ่นก็ได้ทะเบียน ได้นำทะเบียนรถบ่าวแพ็ค
ครับ
เพิ่นซื้อทะเบียนรถบ่าวแพ็คหกเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
แล้วก็ซื้ออายุยายหกแปดแปดหก แต่ว่ามันออกเต็มเต็มเลยหกเก้า ศูนย์
ครับเขาก็ได้โชคได้ลาภนำนำความฝันป้าต้อยหลายคนนี่นะครับเลขทะเบียนรถอ่าบ่าวแพ็กเข้าสามโตตรงๆนะครับหกเก้าศูนย์
แม่นค่ะ
นะครับ ที่นี่ก็มาย้อน อ่ามาหาขี้เกียมเนาะ
มาหา จิ้งจกแม่นค่ะพญาจิ้งจก
ครับหาขี้เกียมเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ที่ป้าต้อยบอกว่าหันคือเป็นงวดของวันที่สิบหก
แม่น
อันนี้คือเว้าเว้าความฝันตัวเก่าคลิปเก่าให้ฟังเนาะว่าเลขมันเข้าเลขทะเบียนรถของครูแพ็ก
แม่นซึ่งมันเข้าสามตัวกับที่ถ่ายคลิปของจิ้งจกก็แตกสามตัวเลย
เออมามาตรงกัน เอฟ ซี บางท่านก็ยังเอ่อยังคอมเมนต์เข้ามาว่าเลขธูปตรงกับเลขทะเบียนรถบ่าวแพ็กพอดีนะครับ
แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็ได้นำอยู่ค่ะ
ครับ
เพิ่นโทรมาว่าป้าต๋อยได้ไหมมาวินได้ไหมว่าซั่นตรงตรงเลยว่าซั่นว่า
อืม อืม อืม
ก็บ่เป็นหยังว่าแต่ เอฟ ซี ได้เนาะ
อยากให้ เอฟ ซี เบิดหนี้เบิดสินนะครับหมดผมบ่ได้บ่เป็นหยังหรอกครับ
อยากให้เอฟซีล่ะได้ แม่นค่ะ
คือขอให้ เอฟ ซี ที่มีหนี้มีสิน
แม่นที่ติดตาม
อ่า ขาดเงินใช้อ่า ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ กันสุผู้สุคนนะครับ
แม่นที่ติดตามทางช่องทางทีมงานเนาะ
เพราะว่า แม่นแม่นครับแม่นครับ ที่ว่าหมดผมหาหาแนวทางให้ก็หาเพื่อ เอฟ ซี เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เอานะครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับมาเตรียมนะครับเตรียมสิ่งของกราบไหว้แล้วก็ ดอกไม้ธูปเทียนสักการะบูชา พญาจิ้งจกสองหาง แล้วก็มาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าแม่นอีหลีจิ้งจกน่ะ ถ้าเข้าสามงวดซ้อนพู้นเด้อบัดนี้
เอ่อ แม่นครับ
อืม ถ้า
บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี มีผู้โชคหมานมีผู้โชคดีบ่ครับได้โชคได้ลาภนำความฝันป้าต้อยแล้วก็กับพญาจิ้งจกสองหางบ่เนาะครับ
คันผู้ใดได้ก็แสดงความดีใจนำเนาะ
ครับขอแสดงความดีใจนำนะครับเด้อ
สิได้เบิดหนี้เบิดสินนำกัน
ครับผม
อืม ไป
ไปเดี๋ยวมาเตรียม
นี่เนาะค่ะก็เตรียมเดี๋ยวสิจุดเทียน
เตรียมถูกเทียน
แต่ว่าแม่นอีหลีจิ้งจกนี่ อันนี้
วันนี้ฝนตกนะครับที่บ้านผมฝนตก ช่วงบ่ายบ่ายสามนะครับ คือ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ฝนตกแห้งๆนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ได้ยินเสียงอึ่งฮ้อง
อืม อืม
ละง่มแล้วอยู่เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆกับอ่า กับดงแน่ดงดงก็บ่แม่นดงใหญ่หรอกครับ
เป็นดงบาน
อ่าเป็นดงในในชุมชนในหมู่บ้าน ก็มี มีแอ่งน้ำที่ฝนตกน้ำมันไปขังอึ่งก็ออกมาฮ้อง สนั่นหวั่นไหวเลยครับทีนี้
อืม
สาธุเออพญาจิ้งจกในสามตัวตรงๆอีกเด้อ เอฟ ซี เพิ่นเบิดหนี้เบิดสิน ธูปตัวเดิมผมก็ยังไม่ออกนะครับท่านผู้ชม ผมจะ
บ่ออกหยังติเพราะว่าย่างผ่านไปผ่านมาคิดว่าเลขต้องเข้าก็เลยเอาไว้
อืม แล้วก็สิสิขอสามงวด
แม่นค่ะ
อืม คือสิบ่เอาธูปออกทั้งสามงวด เสียง
แสดงว่ายาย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 ตุ๋ยเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะเพิ่นก็ไล่เลขเนาะ บ่าวแพ็คเพิ่นก็กลับอุบลไปเฮ็ดงานเฮ็ดการของเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ได้มาถ่ายโดนโดนจั่งสิมีเวลาว่างจั่งสิได้มาถ่ายนำกันเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นดีใจเดะ เอฟ ซี โทรหาเพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นว่าอั่นมี เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภกับทะเบียนรถเพิ่น
อืม
เพิ่นโทรมาหา
อืม
เอฟ ซี โทรมาบอก
อืมเราแพ็คมันก็ดีใจนำเอฟ
เพิ่นก็ดีใจนำฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ
ซี
กดติดตามบาช่องบ่าวแพ็ค
ช่องน้องใหม่
บ่าวแพ็ค Channel
รถเพิ่นตั้งแต่เพิ่นซื้อมาก็ให้โชคให้ลาภมาตลอด
แม่น เอาก่อนสิปิดเทอมเพิ่นมานั่นเพิ่นก็ได้เดะเก้าศูนย์นะ
อืม
ไป
สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุอะอิอะมะอะมะอะอิอะอิอะหังอะมะสวาหะเอหิอะมะปิยะทิตามานิมานะนะมะพะทะสาธุเด้อพญาจิ้งจกสองหางมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเส้นก็ได้มาสักการะกราบไหว้ธูปเทียนดอกไม้กับพญาจิ้งจกสองหางผู้ศักดิ์สิทธิ์งวดที่แล้วพญาจิ้งจกให้โชคลาภเลขธูปเข้าสามโตวตรงๆ คือของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา งวดนี้ผู้ข้ามาขอแนวทางขอโชคลาภนำพญาจิ้งจกต่องวด คือของงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆคือเก่าเด้อพญาจิ้งจกเอ้ยให้ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่เป็นหนี้เป็นสินที่ เอ่อฝืดเคืองในปัญหาการเงินให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากให้พญาจิ้งจกซอยเหลือ ให้ได้สามโตตรงๆปังๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ปังๆให้ดังเปรียงปังคืองวด สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงเลขธูปเข้าสามโตตรงๆ หกเก้าศูนย์งวดนี้ตามต่องวดงวดที่สองนี่ให้ได้สามโตตรงๆคือเก่าเด้อพญาจิ้งจกเลยสาธุสาธุสาธุ เสียงโทรศัพท์
เสียงโทรศัพท์ เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งโทรศัพท์ก่อนเด้อ
อาปะต้อยไปรับโทรศัพท์ สาธุ โทรศัพท์เข้านะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้จุดเลขธูป ไปแล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชม ต่อยเราก็ไปรับโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชม
แม่น
มาเบิ่ง เลขตามตัวของพญาจิ้งจกนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
ไปเบิ่งตามตัวแล้วก็ไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับว่างวดนี้ พญาจิ้งจกสองหางเพิ่นให้โชคให้ลาภตัวใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งโชคลาภ นำกันนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ
สามตัวตรงๆเลยเด้อ
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดู จิ้งจกสองหางว่า
สาธุเด้อพญาจิ้งจกสองหาง
ตามตัว จิ้งจกสองหางท่านจะให้
ขอให้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพัน
โชคหรือว่าเลขเด็ดตัวไหนครับงวดนี้
เจ็ดนี้ ให้แตกสามตัวตรงๆเลยเด้อสาธุ
นี่นะครับ
ขอโชคขอลาภกับพญาจิ้งจกมาตามต่อนะคะเนาะ งวดนี้ งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆได้สามตัว หกเก้าศูนย์ งวดนี้มาเบิ่งกันมาตามต่อนะคะเนาะว่า พญาจิ้งจกสองหางสิให้เป็นตัวใด
เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลขไหมครับ
นี่นะคะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะคะ กับพญาจิ้งจกสองหางนี่
ตรงหัว
นี่เนาะค่ะ ดอกไม้ที่จุดมา
จิ้งจกสองหางนะครับท่านผู้ชม
บูชาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นขันห้า ดอกมะลิ หอมหอมค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะว่า
เห็นเป็น
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ พญาจิ้งจกสิให้เป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เห็นไหมครับเดี๋ยว
งวดแรกก็ผ่านไปแล้ว
ตรงหัวพญาจิ้งจก นะครับท่านผู้ชม
นี่งวดที่สองเนาะค่ะ ที่ให้ไป
ผมเห็นเป็นเจ็ดศูนย์นะครับ
ว่าที่แน่ๆถ้าเพิ่นให้ก็เป็นสามงวดซ้อนเนาะค่ะ
เป็น มีเก้ามีสามมีเจ็ดมีศูนย์นะครับ
ปังเด้อ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ
แล้วก็มี คล้ายๆเลขสี่นะครับท่านผู้ชม แต่เจ็ดศูนย์นี่ชัดมากนะครับ
หึ เจ็ดศูนย์บ่ อยู่หัวแม่นบ่
แมน
อืม
ตรงหัวพญาจิ้งจก
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขธูปนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ให้โชคดีปังๆรวยๆนะครับ นะครับ ไปดูเลขธูปที่จุดขอกับพญาจิ้งจกสองหางงวดนี้นะครับ ด้านขวามือนั้นเป็นธูปเก่าที่งวดที่แล้วคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขธูปเก่านั้นด้านขวามือเก้าเก้าหก เก้ากับหกตัวเดียวกันที่ขึ้น เลขในคลิปที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้ดูก็มีหกเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ด้วยนะครับ เก้าหกศูนย์ หกเก้าศูนย์นี้เข้าสามตัวตรงๆเลยนะครับ ถือว่าพญาจิ้งจกให้โชคลาภแม่นมากนะครับ
ค่ะไปเนาะค่ะเราไปส่องเบิ่งตาม
โอ้เสียงจิ้งจกทักเลยนะครับเมื่อกี้
ตัวจิ้งจกเนาะค่ะเนาะว่าพญาจิ้งจก
แล้วก็เลขธูปงวดนี้นะครับที่
สามตัวนี่เพิ่นสิให้เป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
อธิษฐานขอกับพญาจิ้งจกสองหางก็คือ
เดี๋ยวให้เอฟ ซีเบิ่งไปนำกัน
สี่หนึ่งหก หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม สี่หนึ่งหก สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเก้าหรือสี่หนึ่งเก้าก็ได้นะครับ ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้โชคดีปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ
นี่นะคะกับพญาจิ้งจกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะเนาะ ว่าตรงหัวพญาจิ้งจก ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่าป้าต้อยเห็นแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เห็นเป็น มีเจ็ด มีเจ็ดมีเก้าเนาะค่ะ มีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์ หรือว่าเป็นสามเนาะค่ะเนาะ มีศูนย์ มีสามมีเจ็ดมีเก้าเนาะค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใด เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งค่ะ เบิ่งว่า ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเห็นเป็นตัวใด ดวงแต่ละคน โชคแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อ เอฟ ซี สิเห็น
เอานะครับ ก็พาท่านผู้ชมดูนะครับเลขธูป
นี่เนาะค่ะ
ก็ได้แล้วนะครับ
แต่ว่าป้าต้อยเห็นเป็นศูนย์เป็นเจ็ดเป็นเก้า
เลขธูปก็คือสี่หนึ่งหก
เอา
เลขที่
ง่ายๆก็คือศูนย์
ดูตามนะครับ
เจ็ดเก้า
ตัวของพญาจิ้งจกที่หัว
ศูนย์เจ็ดเก้าสามนะคะ
พญาจิ้งจกก็คือ
มีศูนย์มีเจ็ดมีเก้ามีสาม
มีเก้ามีสาม เจ็ดศูนย์ และสี่ เก้าสามเจ็ดศูนย์สี่นะครับ ที่เห็นอยู่หัวจิ้งจก
แต่ว่าเห็นชัดมากเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้ป้าต้อยกำลังส่องอยู่นะครับ
โชคแต่ละคนดวงแต่ละคน เอฟ ซี ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็เม้นมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพญาจิ้งจกนี่แม่นอยู่ค่ะ ถ้าของวดแรกนี่โดนๆมาขอเทื่อ มักให้สามงวดซ้อนเลยเดะ
อืมให้สามงวดแล้วมาอย่าต่อยเพราะว่า
แม่นสามงวดซ้อน
เออแม่นคือคือตอนนั้นเนาะ
อืม แม่น
เขาขอเขาอยู่สามงวดติดนะครับท่านผู้ชม
อืมสามงวดซ้อนโดนๆจะมาขอ
อันนี้รอบนี้ ก็ถือว่าเป็นงวดที่สอง
อืม
ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอ้าแต่ว่านี่ เห็นอยู่หม้องช่วงนี่ตาหม้องตาจิ้งจกนี่เนาะค่ะ เห็นเป็นศูนย์ เจ็ดเก้า
อืม
ศูนย์เจ็ดเก้าอยู่ในตา
อ๋อป้าต้อยเราเห็นอยู่หมองในตาศูนย์เจ็ดเก้านะครับ
แม่นศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้าอย่างงามเลยอยู่ในตา
อืม
อยู่ช่วงที่ตา ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้าเบิ่งบ่ชัดก็แคปไว้ เนาะ แคปไว้ไปเบิ่งอีกก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าเลขสวย ศูนย์เจ็ดเก้าเนาะค่ะอยู่ในอยู่หม้องตา ให้เบิ่งคักๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ตามตัวเนาะค่ะ ตามตัวนี่ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวป้าต้อยสิได้ส่องเอา แมงอิหยังไปดิ้นแด่วๆอยู่หั่น
อืม
ฝนตกเซาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะก็มีแมงมาตอมไฟ
นี่ผมส่องตามตัวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าท่านเห็นเป็นตัวไหน
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวส่องตามตัวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเห็นเป็นตัวใด ตามตัวตามจุดต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะค่ะนี่พญาจิ้งจกสองหาง
เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ
สำหรับการขอโชคลาภกับพญาจิ้งจกสองหางในการ
ตามลำตัว ตามลำตัวก็ส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
จุดธูป แล้วก็
เพื่อท่านผู้ชมจะเห็นต่าง
ดูตาม ตามตัวของพญาจิ้งจก ก็พาท่านผู้ชมส่องดูรอบๆแล้วนะครับ
ก็ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลา ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ
นะคะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะคะเนาะ
ทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิม มาแพ็ค Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ
กับพญาจิ้งจก
ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับประประสบกับความโชคดีในการขอโชคลาภ กับพญาจิ้งจกสองหาง ให้เข้าสามตัวอีกนะครับเด้อพญาจิ้งจกเอ้ยให้ได้สามตัวตรงๆอีกเด้อ งวดที่แล้วก็คือเขาหกเก้าศูนย์
แม่นงวดที่แล้วแตกสามตัวตรงๆเลย
เต็มเต็มเลยชาวบ้าน เพิ่นก็ได้เบิดหนี้เบิดสิน ถือกันหลายเนาะครับ งวดนี้ก็มาขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้พญาจิ้งจกซอยเหลือเพิ่นอีกเด้อผู้ลางคนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิป
แม่นค่ะ
เออ งวดนี้ก็ได้ เลขธูปก็สี่หนึ่งหก หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็เลข ตามตัว พญาจิ้งจกก็คือ เห็น ที่ผมเห็นเนาะครับ มีเก้ามีสามมีเกียรติศูนย์ สี่ ที่ป้าต้อยเห็นก็คือ
มีศูนย์
ศูนย์เกียรติเก้าบ่
เจ็ดเก้า
ศูนย์เกียรติเก้านะครับ
ศูนย์เจ็ดเก้า
นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮงๆปังๆร่ำรวยกันสุขสุขคนเด้อครับเปิดหนี้เปิดสิน ไปกับ โชคลาภพญาจิ้งจกสองหางของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดท้ายคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม